สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีแมงกะพรุนนะครับ วันนี้เราราดน้ำจิ้มแบบแซ่บๆเลยคุณผู้ชม
จะเขียบคีบไว้เหรอ
ไว้ไว้ไว้ <laughs> ใช้มือก็แล้วกันคุณผู้ชมนี่
<laughs> มันหนักนะ
มันกรึบกรอบมากเขาบอกว่าเป็นแมงกะพรุนจืดนะครับผม
เบอร์ น้ำหนักน้ำหนัก อืม
เขาบอกว่า
อืม
ย่างมันจะอร่อย มันจะ
อร่อยจริง
กรอบกว่านี้หอมกว่านี้
เคยกินแล้ว
ไปกินไหนร้านหมูกระทะเหรอ
เขาขายตามงานมีตั้งเยอะแยะไม่เคยซื้อกินเหรอ
ตรงไหน อ๋อตามงาน ไม่เคยซื้อกินสักที
เอาคนนี้ กิน
อือหือ
ไอ้ตรงปลายหนวดเนี่ย มันแบบ
ฮะ
กรอบๆไงแต่ตรงนี้มันนุ่ม
ใช่ใช่ อือหือ มาครับผมแซ่บๆคุณผู้ชม แมงกะพรุนหากินยากนะครับ บ้านเราเนี่ยหากินยากเพราะเราอยู่เหนือ
อยู่สูงในบ้านเรา อยู่สูง
มันมีอีกอย่างหนึ่งนะเค็มใช่ไหม แมงกะพรุนเค็มเหรอ
สี
ฮะ
ดูสีมันอ่ะ เหมือนสาหร่ายทะเล
อื้อหือ
อืม
อื้อหือ
อะไรอ่ะ
น้ำไม่อยู่ในตัวมันอ่ะ กระเด็นเนี่ยคุณผู้ชม
โอ้น้ำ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  อืม อืม
อืม
อร่อยจนน้ำจิ้มกระเด็นขึ้นนะฮะ
<laughs> มันกรึบ แต่มันได้น้อยนะคุณผู้ชมแน่นี้ซื้อมาครึ่งกะละมังนะครับผมเวลาลวกปุ๊บมันหดเหลือน้อยเดียว
นะฮะ
เพราะมันน้ำมันหายออกไปเนาะ อืม
สาหร่ายทะเล
เดี๋ยวคนก็เข้าใจผิดอีกแมงกะพรุนนะครับไม่ใช่สาหร่ายนะคุณผู้ชม
อ๋อ อืม ลุกดุยลุกดุยเนาะเอาพาขนมหวาน อือหือ โอ้ มันจะบีบเล่นคือของจริง
บีบแหนมดึงออก โอ้ ผู้ชมเหมือนอะไรสักอย่างอะเยลลี่เนาะ
ใช่เยลลี่
นี่ ยังนมอ่ะ ตัวอย่างใหญ่ ต้องระวังเข้าตานะทุกคน เวลาดึง
อืมงอนไง
เวลาดึงต้องระวังเข้าตาเพราะมัน ดีดนะครับผม ดูน้ำเรามาเต็มถาดเลย น้ำออกมาเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม
ตอนฉีกกันเนาะ
ทีแรกกะว่าจะใช้ตะเกียบ ไปไปมาๆไม่ได้ใช้เลย
ชิ้นมันใหญ่
ใช้มือแทนก็แล้วกัน อืม
กินเพลินอ่ะ มันกรอบ อืม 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 ชิ้นใหญ่
ชอบตรงนี้มันอ่ะ เนี่ยนะที่มันกรึบๆอ่ะปลายๆอ่ะ กรึบกรึบกรึบมากเลย มันมีทั้งนุ่มทั้งกรอบ กัดไปอร่อย
เริ่มเป็นแบนๆนะ
ถ้าอยู่ใกล้ทะเลนะคุณผู้ชม ผมจะจับแล้วก็ ทำไว้เยอะๆเลย
อยากเห็นเหมือนกันตอนที่มันยังเป็นๆอยู่เป็นยังไง เราจะไปทะเลไปจับอะไรไม่เก็น
มันไม่ง่ายมัน อย่างนั้นมันมีฤดูกาลของมัน
อืม
ว้าว กรึบกรึบ
อืม อืม
อือหือ ห้านิ้วเลยเหรอ
ธรรมดา อืม
อยากจะกินทั้งตัวนะครับ แต่ปากไม่สู้ครับผม
เคี้ยวไม่ขาดด้วย
เป็นยัง
มันคำใหญ่ <laughs>
นี่
อันนี้คือเนื้อมันใช่ไหมเกมสรุป นะ
ตัวมันอ่ะเขาเรียกว่าเนื้อหรือว่าเรียกอะไรอ่ะ
เนื้อแหละผมว่า
เนาะ
เป็นเหมือนเยลลี่เนี่ย นี่ดูดิ <laughs> เหมือนวุ้นมะพร้าวเลย
โหคุณผู้ชมลวกลวกกำลังพอดีเลยนะอย่างเงี้ยมันไม่สุกไปครั้งก่อนเราลวกปุ๊บไอ้น้ำเนี่ยมันไม่มีมันมันสุกเกิน
หดจนเหนียว
อ่าใช่ แต่มันก็ feel อีกอย่างหนึ่งมันมันกรอบกว่านี้ แต่มันหดเกิน
แบบเนี้ยกำลังดีแล้ว
ใช่
อ่าหดกว่านี้มันเหนียว
อืม
เนี่ยดูเนื้อมันดิ เป็นวุ้นๆอ่ะ
อืม มันเหมือนอะไรสักอย่าง นะขนมวุ้นอ่ะ
เต๋า
อืม
เต๋า
บ้านกะ ไอ้ที่มันอยู่ในกอไผ่อ่ะวุ้นวุ้นกอไผ่อ่ะคุณผู้ชม
วุ้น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 ไม้ไผ่
อ่าอย่างนี้เลย ผมไปผมไปป่าผมจะชอบฟันกอไผ่แล้วกินวุ้นอย่างนี้
แต่ไม่หอมนะ <laughs> ไม่หอมมันไผ่
โอ้โห ดุดันจังเกมเนี้ยสดสดเลยเหรอ
ยำ ครับ
อืม กินแบบนุ่มนวล <laughs>
อย่าเลย
อืม แก่แล้วไง
อืม
นนเพิ่งนนเพิ่งแบบกำลังอ้อๆก็เอาแบบเมามันแบบแรงๆนะอ่า
อืมเคี่ยวหักไปเคี่ยวหักไปซี่หนึ่งแล้ว
รุ่นนี้กำลังแบบกินกำลังฟุดฟัดอะคุณผู้ชม รุ่นผมก็แบบเนิบๆแล้ว ค่อยๆกิน ฟันไม่ค่อยดีครับผม
ตามอายุอะเนาะ
อ่าฟันไม่ค่อยดีแล้ว รุ่นนี้ฟันน้ำนมกำลังหลุดไง กำลังแบบกรุบกรับกรุบกรับเลยฟันฟันแท้ขึ้นมาแล้ว <laughs> อืม
เหยียดหยามกันเหรอ
น่ะน่ะเห็นไหมอือหืออือหือ
อืม
ลองลองเอาซี่ที่หลอขบกัดน้ำมันไม่เข้าไหม
อืม อืม อืม
มันไม่เข้าใช่ไหม <laughs>
มันไหล
อืม
นวลนวลนุ่มๆดีดีดี อืม
อืม ผัก วันนี้ไม่ได้ผักสลัดครับทุกคนไม่ได้เตรียมผักอะไรเลยครับผม
ทอด
อืม
สลัดเนี่ยเข้าแล้ว
อื้อหือ
อืม โห น้ำจิ้มสุดยอด
น้ำจิ้มพันท้ายพริกกะเหรี่ยงนะครับผมคุณผู้ชมวันนี้เผ็ด
เผ็ดดุดันเลยอะ เหงื่อแตกไม่เกิน เออผมเหงื่อไม่ออกแต่เผ็ดมาก
ขนาดผมอาบน้ำมาใหม่นะอาบน้ำผมก็ไม่กินเนี่ยเหงื่อแตกอะขนาดอากาศหนาวด้วยอะ
สุดจริงเฮ้ยหนาวอีกแล้วนะพี่เกมเนาะหนาวมากเลยตอนเช้าอาบน้ำโอ้โหไม่อยากไปเลย
เอา หืมอาบน้ำแล้วเหรอตอนเนี้ย
เอ้ามันจะอาบอาบผมเริ่มอาบน้ำไปโรงเรียนตั้งแต่มสองแล้ว
อืมอืม
ไม่รู้เหรอ
อืม
เนาะ
ไม่ชินเลยอ่ะ
ก็ตอนมหนึ่งไม่อาบ
ก็
เออตอนมาถ่ายคลิปกับพี่เกมใหม่ๆเริ่มอาบแล้ว
อืม ตอนแรกๆเหม็นเต่าอยู่เออ
เหม็นสาบไงตอนนั้น
เดี๋ยวนี้หอมแล้วคุณผู้ชมมีเมียแล้วอ่ะเอ้ย
ธรรมดา หืม
มีมีแฟนแล้วเนาะ
เม
อืม ก็เริ่มหอมแล้วมีแฟนแล้วก็เริ่มหอมตัวหอมขึ้นมาเป็นหนุ่มนะผม ก็ก็ดีหน่อยผมก็จะจะได้ไม่เหม็นสาบคุณผู้ชมนั่งใกล้กันอ่ะ
เนื้อหอม หอมหอมหอม
อืม
พูดทำไมเนี่ย
อืม อืม ตัวอย่างใหญ่อ่ะ ครั้งก่อนทำไมตัวเล็กอ่ะเราลวกนานเหรอ
ใช่เราลวกนานมันเหนียวเราที่เราเคี้ยวไม่ลงอะจำไม่ได้เหรอ
เหรอ อ๋อ
ตัวเหลือแค่นี้คุณผู้ชม <laughs> จากใหญ่มากเลยนะ
แต่อันนี้ก็ครึ่งครึ่งกะละมังนะผมลวกมาก็เหลือแค่นี้
โหลงเยอะเหมือนกัน อุ้ย ลืมหัวเป่า <laughs> เคี้ยวมันร้อนแล้ว ลืมตัวลืมตัว อ๋อ
อืม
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 โห เดี๋ยว
คนละตัว โอ้
น้ำจิ้มน้ำจิ้มโคตรลาเผ็ดเลยทุกคน
สุดๆเหมือนเนี้ยแต่สีมันไม่เข้มนะพี่เกม
อืม
มันเผ็ดมากเลยอะ
พริกกะเหรี่ยง
เหมือนพริกขี้หนู
ติดติดติดพริกบอกว่าพริกกะเหรี่ยง โอ้ อ่ะคุณผู้ชมอีกคนละตัวครับผม
สูตรใหม่มั้งผมไม่เคยกินน้ำจิ้มสูตรนี้นะ
หมดแล้ว เออ
ปกติน้ำจิ้มพันท้ายเขาจะออกหวานๆอ่ะ
ไม่ อันนี้มันพี่ก็มาจิ้มหมูกระทะอยู่ดู
อันนี้เผ็ดแซ่บ
ครั้งก่อนอ่ะ
เหรอ ผมไม่ได้กินนะรอบที่แล้วกินซีฟู้ด
ใช่ เออ
อืม อืม
อือหือ
อืม
ถ้าเข้าตานะโอ้โหแสบ
ให้อ่ะ อืม
มาคุณผู้ชมหมดครับผม ห้ากิโล
น้ำน้ำน้ำ
ลวกแล้วเหลือประมาณกิโลครึ่ง <laughs> มีแต่น้ำ มา
โอ้เผ็ด อืม เครื่องเลยเนาะ เผ็ด
ไม่คุณผู้ชมไม่เผ็ดร้อนเหมือนกับตอนนั้นนี่หรอก
โอ้โหท่านเหงื่อกันนะ
ไม่เผ็ดร้อนเหมือนตอนกินพริกหมื่นเม็ดหรอกคุณผู้ชม
อันนั้นเผ็ดกว่า
อ่า
อันนี้มันเผ็ดแบบเผ็ดแสบอันนั้นเผ็ดชา
ใช่ใช่ใช่อันนี้เผ็ดแสบมากน้ำจิ้มเผ็ดแสบมาก
อันนั้นอันนั้นเผ็ดชานี่เผ็ดแสบเลย
แต่อร่อยนะ
อร่อย หมึกมันเหมือนเยลลี่อ่ะ เอ้ยไม่ใช่หมึกสิแมงกะพรุนเหมือนเยลลี่อ่ะดุกดุยดุกดุยอ่ะ
มีสติหน่อยมีสติหน่อยมีแฟนแล้วไม่ค่อยมีสติคุณผู้ชมอืม
ไม่เอ้ยอะไรมันเผ็ดไง
เหรอ
คือสมองคิดประมวลผลตามไม่ค่อยทันมันเผ็ดมันเผ็ด
อืมช้าใช่ไหม
มันอื้อๆหน่อยหนึ่งมันเผ็ด
นึกว่าคุยแต่กับแฟนนะครับผมลืมอะไรก็ลืมหมดนะครับ
ไม่ลืมหรอกผมเป็นคนขี้ลืมยาก
คลิปนี้นะครับก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมตอนนี้ก็เผ็ดนะไม่หากินน้ำกินท่าก่อนนะครับผม
สุดยอดมาเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ผมกับ
เบา
น้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
เลยครับช้าๆโอ้โห
จ้าได้ไงเราเผ็ดขนาดนี้